ครับผม ไปเม็ดไป โคนครับ โคนขึ้นไป เปียขึ้นครับ อืม จ่อหน้าขุนครับ ด้านขึ้นไป ด้านขึ้นอีกทีหนึ่ง ด้านรัวๆ นี่มีการพิ้วด้วยเว้ย พิ้วเหมือนกัน พิ้วเหมือนกัน มา โคนก้าวเหลา <laughs> จิ้มเลย โคนก้าวเล้าเหรอ เฮ้ย กินเลยเว้ย เฮ้ย โคนก้าวเล้าไม่เอาว่ะ อืม อ่ะ ไล่มานิดนึง เฮ้ย ให้กินเว้ย เฮ้ย กินนะ ไต่ขึ้นไปครับ อ่า ไม่ยอมกิน อ่ะ ดันปิดไปเลย อ้าว มา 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 มาก็เกิดช่องโบดิครับ อืม อืม อ่ะ กินตัวนี้ก่อน เอาล่ะ เขาน่า เขาเอาไอ้ตัวเบี้ยกินจริงด้วย ไปแล้ว เตรียมหงาย โอ้ มีการอุด อืม อุดด้วย มาครับ กินแล้ว <laughs> เอาออกก่อนเลยครับ ตัวอันตราย มาครับ สังเวยครับ เราจะต้องสังเวย ต้องกินแล้ว มันเป็นการบังคับ ถ้าเขาไม่กินเนี่ย เบี้ยก็จะโดนกินนะครับ หรือว่าถ้าเขาเอาโคนมาไล่ม้าเนี่ย เม็ดก็จะหายนั่นเองนะครับ กินมาเร็วกินมาเร็ว อ้าวไม่ยอมกินเว้ยเฮ้ย งั้นเจ้าพลาดแล้วแหละพี่หม่ำงี้เลยพี่เล่นแบบวิชาเปรี้ยวมาร <laughs> ลุกกินเรือครับผม
โอเคมา คุณเป็ดแดงนะครับผม แล้วทำไมต้องมีห้าห้าห้าด้วยวะเนี่ย เฮ้ยโคนเก้าลาวอ่ะ มาสิมาสิโคนเก้าลาวอ่ะ แน่ ระวัง นี่ต้องลีลานี่ต้องระวัง เอาละแทงสวน กินครับ เดี๋ยวเราจะได้เป็นเบี้ยซ้อนนะครับแล้วก็หน้าขุนมันอันตราย <laughs> รีบบังใช่นะป่ะรีบรีบขึ้นครับ เฮ้ยหนีไปไหนจะหนีไปไหนคุณจะหนีไปไหน เรือตามครับเรือตาม แน่ โยกครับโยก มาเอาว่างอ่ะมามามาอีกลำมาอีกตัว อืม ค่อยๆแกะแล้วกันนะครับไป โคนไป อ่าขยับครับขยับครับ โอ้โห เธอเธอเธอ แทงซ้ายแทงขวา มาครับ เอาละเราไม่กินหรอก เราคือการเบี่ยงเบนความสนใจ ตูมตามกันแล้ว กินครับผม อ่า ม้าโดดไปฝั่งนู้นเลยครับ อุดเรือนั่นเองครับ ไม่ให้เรือลงมา เร็วครับ <laughs> ลงล่างครับ ไปแล้วแย่ ตีประชิดครับผม แย่เข้าไป อืม กินครับ แทงครับผม โอ้ ลูกกินเบี้ยอ้อมก่อนครับ น้อยน่าจะมากินเบี้ยเรา อืม ลวงมาครับ อืม ให้กินมาเว้ย ลูกครับ กินเข้าไป ตูมตามนะครับ บอกเลยกระจุยกระจาย กินลูกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับผม อืม มาครับ ลุกครับผม อืม มาครับ เฮ้ย ลืมดูว่าโดนหม่ำ อืม เร็วเร็วเร็ว น่าต่อเว้ยเฮ้ย การต่อ อ่ะ ไม่ต่อครับ กินม้าครับ อืม ม้าหนีเว้ย ไปครับผม <laughs> ทำไมเขาฆ่าตัวตายวะ ลูกนะ